เพราะแล้วเราจะเต็มที่โดยการที่เราจะกดอาชีพแม่งไงมาดิเหี้ยบด ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะวันนี้เรามาเล่น Sakura Stand กันนะไม่ต้องถามนะว่ามันชื่อ map ชื่อว่าอะไรเพราะมันชื่อ map มันชื่อว่า Sakura Stand หนึ่งหนึ่งแค่นี้แหละ ฮะอ๋อ กูทำไมดาบกูหาย เจออะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เจออะไรอ่ะ ไอ้หนุ่มทรงตึงเขาด้วยเนี่ยเอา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 อานุบิสมาเล่นนะ วี หนึ่งแล้วนะ วี หนึ่ง มัด อู้ มึงใครเนี่ยอ๋อปิง ไอ้อู้เฮียเจอสแตนเลสเยี่ยมเลย เฮ้ยเฮ้ย เอ็ม หนึ่งยังไม่โหลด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  ไม่ได้เล่นนานเอ้าโดน โดน คอมโบตึงๆ เฮ้ย โดนคุกเลย skill G มันทำอะไรได้วะทุกคนลืมละ เรื่องของแม่มันปล่อยมันไป <laughs> ลืมไม่ได้เล่นนานเลยโอ้ย ใจเย็นๆหน่อยให้ skill รีก่อนมันจะเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้ยสแตนเลสมันโกงอย่างวะเฮ้ย Right now the power ว้าชิบหายละ อู้ โอ้ยเหี้ยโง่ควาย อะไรฟันอะไรนุ่มฟันอะไร ทำอะไรวะนะ โอ้กูสะบัดเมาส์อะไรเนี่ยกากมากเลยได้ปะ ร่องนานามาดิ ใครบอกอานุบิท วี หนึ่งไม่ไหวเดี๋ยวนี้ดูเนี่ย โคตรตึงเลยน่ะ เอ้าโดนกูดิอย่างเงี้ย เฮ้ยมันหลบได้เหรอเอ้ยมันกันอยู่มันยังหลบได้อยู่หรอวะโอ้กูตาย กูตาย กูตาย กูตายกูตาย กูตาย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 โอ้ย ใจเย็นคนไทยด้วยกันตีกันทำไมวะ คนไทยด้วยกันแท้ๆจะตีกันทำไม คนไทยกันแท้ๆจะตีด้วยกันทำไม อย่าเชิงตึงได้ไหมขอร้องพอดีเราไม่ชอบคนเชิงตึง พอดีเราไม่ชอบคนเชิงตึง เฮ้ยปิงโอ้โหเยี่ยมเลย โอ้โห โอ้โห ปิงยับสัตว์หมาเลยว่ะถ้ากูแพ้ตอนนี้กูจะไม่แปลกใจเลยเพราะกูปิงยับสัตว์หมา เกือบตาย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  ตายคู่เกือบตายคู่ โหจิ้มไม่โดน จะตายจะตายจะตายนั่นน่ะ เรียบร้อยว้า easy
Easy.
easy อ่ะ เอ๊ะได้ quest แล้วไอ้เหี้ยเจอกูไอ้สัตว์ สักกี่ตาดีวะ สักสองตาหรือตาเดียว
続くような青の季節は四つ並ぶまだこの前を遮るものは何もない。明日からと背にしぐれをはんじゃ。